สะเทือนใจโลกออนไลน์ชายชราล้มในห้องน้ำมีลูกแต่ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างโดดเดี่ยวอดอาหารเป็นวันๆก้มมองเท้าใครเห็นก็เศร้าข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่โซเชียลเน็ตเวิร์กของจีนเผยแพร่คลิปของชายชราที่เขาได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะโดยที่เขาไม่มีลูกหรือหลานมาด้วยเลยค่ะยิ่งเมื่อรู้รายละเอียดของเขาก็ยิ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนนะคะเจ้าของคลิปเล่าค่ะว่าชายชรามีลูกชาย2คนซึ่งทั้งสองคนซื้อบ้านในเมืองเนื่องจากพวกเขางานยุ่งค่ะจึงไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมพ่อนะคะยิ่งเวลาผ่านไปเขากลายเป็นเพียงคนเดียวที่ใช้ชีวิตในชนบทค่ะแม้ว่าเขาจะแก่แล้วแต่ก็ยังคงทำงานเพื่อดูแลตัวเองนะคะเมื่อใดก็ตามค่ะที่เขาเป็นหวัดหรือมีไข้เขาจะรักษาตัวเองที่บ้านค่ะและถ้าเขาป่วยหนักนะคะเขาก็จะไปซื้อยาที่คลินิกมากินเองค่ะเมื่อก่อนตอนที่เขายังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเขาปลูกพืชไร่มากกว่า10ไร่ค่ะแต่เมื่อเขาอายุมากขึ้นสุขภาพเขาก็แย่ลงตามไปด้วยนะคะปัจจุบันเขาทำได้เพียงปลูกผักระยะสั้นเพื่อขายตามท้องถนนเท่านั้นค่ะในเดือนธันวาคมปี 2566 นะคะเขาได้เป็นลมค่ะเมื่อเขาลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางดึกเพื่อนบ้านที่ไปเยี่ยมเยือนบังเอิญเห็นเขาจึงได้นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลนะคะเมื่อชายชราได้มองดูคนไข้ในห้องเดียวกันนะคะเขาก็เช็ดน้ำตาอย่างช่วยไม่ได้ค่ะเขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อดูแลคนอื่นๆแต่เมื่อเขาอยู่ในโรงพยาบาลกลับไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาเลยเมื่อถึงวัยที่เขาควรจะมีลูกหลานอยู่รอบตัวเขากลับต้องอยู่คนเดียวโดยไม่มีใครให้เขาพึ่งพาได้นะคะข้างเตียงของเขามีแค่แก้วน้ำที่ใช้แล้วทิ้งเพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะตั้งแต่เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้กินข้าวมา1วันแล้วนะคะเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าชายชาราไม่มีแม้แต่รองเท้าแตะด้วยค่ะเขาจึงต้องเดินเท้าเปล่านะคะอากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วด้วยเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นค่ะเขาจึงหยิบถุงพลาสติก2ใบขึ้นมาห่อหุ้มเท้าเหมือนรองเท้าคู่หนึ่งนะคะญาติคนไข้รายอื่นต่างเห็นใจกับสถานการณ์ของชายชาราคนนี้ค่ะผู้หญิงคนหนึ่งได้ซื้อรองเท้าแตะให้เขาและนำชามโจ๊กร้อนๆมามอบให้กับเขาชายชาราประทับใจกับความช่วยเหลือนี้และเขาไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้นะคะและเพื่อเป็นการขอบคุณผู้หญิงคนนั้นเขาได้หยิบธนบัตร10หยวนหรือประมาณ50บาทค่ะออกมาจากกระเป๋าเสื้อหวังมอบให้เธอเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็มีเงินเพียงเท่านี้นะคะคลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วหลังจากถูกโพสต์ค่ะคนส่วนใหญ่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชายชราและยังมีคนที่ตำหนิลูกชายของเขาที่ละเลยเกินไปจนทำให้พ่อของเขาต้องไปโรงพยาบาลเพียงลำพังนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ